กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Gods and Demons ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดแนะนำวิธีการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับผม วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ สำหรับของ iOS แล้วก็ของ Android นะครับผมมันจะเติมโค้ดไม่เหมือนกันนะครับของ iOS นะครับผมเราจะเติมที่ตรงนี้ครับผมมาที่ประกาศตรงนี้ครับ ที่แลกโค้ดตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นครับผม Global เนาะแล้วก็นำ ซี เอส Code ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กรอกโค้ดตรงนี้แล้วก็ใช้คูปองตรงนี้นะครับ สำหรับ Android นะครับผมก็จะมีปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่าโค้ดของขวัญเนาะกดเข้าไปเติมได้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมจะเป็น เรื่องโค้ดเชิญนะทุกคนมาที่ตรงนี้ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สมบัติตรงนี้เนาะ อ่าโค้ดคำเชิญตรงนี้นะครับอันนี้ผมจะทิ้งไว้ตรงปักหมุดไว้ให้กับโค้ดโค้ดไอเทมนะครับทุกคน อ่าในส่วนนี้นะครับผมจะ เชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับผมสร้างตัวละครแล้วก็ใส่คำเชิญนะผมแล้วก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราจะได้รับกล่องนะครับผมสุ่มตัวละครระดับเทพนะ อ่านี่เลยนะครับผมถ้า คนนะครับผมที่ ถูกเชิญนะครับผมทำภารกิจสำเร็จทั้งหมดแปดสิบภารกิจเนาะมันก็จะแจกพวกตั๋วกาชาเพชร อ่ารูนอะไรพวกนี้เนาะ อ่าพวกตัวละครต่างๆนะครับผมถือว่าแจกเยอะนะทุกคนอ่าอย่าลืมกรอกโค้ดคำเชิญด้วยนะครับ สามารถดูได้ตรงนี้ครับผมว่าใครเอาโค้ดของเราไปเชิญเนาะ ดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สายฟรีกันเลยครับผม มาที่ฮีโร่ตรงนี้ครับ มาที่ทีมตรงนี้ครับ อาจผมขออนุญาตติ๊กตัวละครออกก่อนเนาะ อันดับแรกเลยนะครับผม ผมจะแนะนำวิธีการจัดทีมเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะ เรามาดูก่อนนะครับผมว่าฝ่ายของเกมนี้นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ฝ่ายเนาะ ก็จะมีธาตุแสง ธาตุมืด สีแดง สีฟ้า สีเขียวเนาะ ผมขออนุญาตเรียกแบบนี้นะครับ แล้วก็ สายอาชีพของตัวละครนะครับผม เกมนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ สายเนาะ มีสายแท้ง สายจู่โจม สายเวท สาย support นะครับผม อ่าสำหรับเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าจัดทีมยังไงเนาะ อันดับแรกเลยครับผม ที่เราต้องมีในทีมนะครับ ที่ต้องจัดเลยตัวแรกครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเกมนี้นะ คือสายแท้งครับ อ่าสายแท้งนะ เอาไว้ยืนหน้าเลยแบบนี้เลยนะครับผม สายแท้งนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับ ต้องมีสายแท้งนะครับ อ่าจะเอาไว้รองรับ damage นะครับผม อ่าถ้าเกมนี้นะผมไม่มีสายแท้งนี่เล่นยากนะทุกคนจริงๆ นะถ้าที่ผมเล่นมานะครับ ไม่ว่าจะผ่านพวก อ่า พี วี พี อ่า พี วี อี แล้วก็พวกไต่หอคอย พวกทำ quest ต่างๆนะครับผมนะถ้าเราไม่มีสายแท้งนะครับผมผ่านยากนะ สำหรับเกมนี้นะครับผมอ่าตัวแรกจะเป็นสายแท้งเนาะสายแท้งก็ให้ทุกคนนะครับผมหาสายแท้งนะที่อยู่ตาม tier list เนาะอ่าผมเคยทำ tier list ขึ้นไปแล้วนะครับผมว่าตัวละครตัวไหนที่เป็นตัว meta เนาะก็ลองไปหาดูครับผม อ่าคลิปย้อนหลังนะ ลองกดเข้าไปหาดู อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้เนาะเพราะว่า ผมทำเป็น หนึ่งดาวแดงแล้วนะครับผม อ่าสำหรับตัวที่สองนะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมจะเป็นสายจู่โจมหรือว่าสายโจมตีกายภาพนะครับทุกคน อ่า นี่ครับผม โจมตีกายภาพนะสำหรับของผมผมใส่ สามตัวเลยนะทุกคน สาย โจมตีกายภาพนะครับผมนะ อ่าหรือว่าใครจะใส่สองตัวก็ได้นะครับอ่าแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่ ตัวละครของเราด้วยเนาะว่าเรามี สายเวท มีตัวละครสายเวทเยอะไหมนะครับผมอันนี้ผมจะใส่นะครับผมเป็นตัวละครสายจู่โจมสามตัวเลยนะครับ อ่า ก็จะมีสายจู่โจมนะครับผมอ่าต่อไปครับผม อ่าตัวที่สี่นะครับก็จะเป็น สายเวทนะครับ อ่าสายเวทนะครับผมถ้าใครจะ เอาสายเวทครับผมเข้ามาที่ทีมของเรานะอันนี้ผมแนะนำให้หาสายเวทที่โจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับอ่าพวกเผาไหม้อ่าหรือว่าพวกแช่แข็งพวกพิษอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้จะทำให้ทีมเรานะครับเล่นง่ายขึ้นเนาะอ่าหรือว่าใครจะใส่สายเวท สองตัวก็ได้นะครับผมอาจจะใส่ สายจู่โจมกายภาพสองสายเวทสองอันนี้ก็ได้ครับผม นะได้เหมือนกันนะครับ อ่านี้เบื้องต้นเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือสาย support ครับ อ่าเกมนี้ครับผมไม่มีสาย support นี่ผ่านยากจริงๆอ่าผมบอกจริงเลยนะถ้าที่ผมเล่นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว heal เนาะตัว ชุบเลือดให้เพื่อนนะครับผมเนาะ อ่าตัวนี้ก็แนะนำให้มีไว้ในทีมเหมือนกันเนาะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการจัดทีมเบื้องต้นนะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันเลยผมว่ามีสายอะไรบ้างหรือว่าตำแหน่งตัวไหนบ้างเนาะก็จะมีสายแท้งครับผมยืนหน้าเลยเนาะ สายแท้งยืนหน้าแล้วก็สายจู่โจมนะครับจะใส่สองตัวหรือว่าสามตัวก็ได้อันนี้ก็ อยู่ที่ตัวละครของคุณแล้วก็ทีมของคุณเนาะ ว่ามีตัวละคร มากเยอะแค่ไหนนะครับผมอันนี้ผมจะใส่เป็นสามตัวเนาะสำหรับทีมผมเนาะสายจู่โจมแล้วก็สายเวทนะครับ ทีมผมผมจะใส่เป็นหนึ่งตัวเนาะหรือว่าใครจะใส่สองตัวก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ ตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสาย support นะทุกคน อ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับการจัดทีมเบื้องต้นเนาะแล้วก็รูปขบวนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ลอง ปรับเปลี่ยนดูนะครับอ่าส่วนมากก็จะเน้น หน้าหนึ่งเนาะ อ่าเอาสายแท้งยืนหนึ่งตัวข้างหน้าเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการจัดทีมเบื้องต้นนะครับทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมสำหรับการจัดทีมสำหรับฮีโร่ที่ระบบเกมแนะนำเนาะมาที่ตรงนี้ครับผมจะเป็นรูปกดไลค์แล้วก็มีดาวตรงนี้เนาะ อันนี้ครับผมจะเป็นระบบฮีโร่แนะนำเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางเกมแนะนำนะครับผม ก็จะมีให้เราจัดทีมตามนี้เลยเนาะมีการแนะนำสำหรับมือใหม่อ่า เอล อี Master อ่าฐานไฟโลกันนะครับ ผู้จู่โจม ใจโหดนะแล้วก็ผู้เยียวยาวิญญาณนะครับผมถ้าใครมีตัวละคร แบบนี้ก็สามารถจัดทีมตามที่ระบบมันบอกเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมแนะนำเนาะแล้วก็พิเศษตรงนี้นะครับ อ่านี่เลยครับผมใครชอบ ทีมแบบไหนนะครับผมมันก็จะบอกอยู่เนาะว่าทีมนี้โจมตีแบบไหนอ่าแบบไหนนะครับผมจะมีทีม เอ อี Damage เวท อ่าทีมนัดเดียวคืนชีพอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครมีตัวละคร ตามนี้ก็ลองจัดตามที่ระบบเกมมันแนะนำได้เลยนะครับผมสำหรับการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนลองนำไปใช้กันดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมแนะนำนะทุกคน อ่านะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการจัดทีมเนาะ อ่านะครับ อ่าอย่าลืมนะครับผมสำหรับโค้ดคำเชิญตรงนี้เนาะ อ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมพลังของผู้เล่นที่เชิญมาถึง สองแสน เนาะผมก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้เลยเห็นไหม อ่าหรือว่าใครจะมาแลกโค้ดกันก็ได้นะครับผมทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดของรางวัลต่างๆนะทุกคน อ่า ถ้าใครพลาดนี่พลาดเลยนะ ผมว่าจริงๆนะ ตัวเกมมันแจกเยอะมากนะทุกคน เห็นไหม แจกของตั๋วกาชา แจกเพชร แจกขวด อี เอ็กซ์ พี รูน อะไรพวกนี้นะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับการแจกโค้ด แนะนำการจัดทีมก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ